ครับ สวัสดีครับ จากร้าน OKK Bike นะครับ วันนี้เรามีโปรโมชั่นจาก Bianchi นะครับ เป็นตัว Magma ตอนนี้มีตัวรุ่น เก้าจุดหนึ่ง เป็นล้อ ยี่สิบเก้า กับ เก้าจุดเก้าจุด เอส จะเป็นต่างกันตัวระบบชุดเกียร์นะครับ คือ เอ่อ ถ้าเป็น เก้าจุดหนึ่ง เนี่ยจะเป็นระบบ เดี๋ยวก่อน ขอก่อน ช้าๆ เดี๋ยวลูกค้าตามไม่ทัน จะมาให้ดูเป็นรถ Bianchi เสือภูเขานะฮะ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง นอสเลยจาก รถ Bianchi วันนี้มีเข้ามาทั้งหมดเนี่ย เอ่อ หกคัน ส่วนอีกสองคันเนี่ยเราจัดส่งไปตามร้านต่างจังหวัดแล้ว ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ ตัวนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่ก็คือตัวรุ่น เก้าจุดหนึ่ง เนี่ย ซึ่งจะเป็นชุดเกียร์ Acela สามคูณเก้า ราคาตอนนี้โปรโมชั่นอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย จาก หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ ลดลงมา ค่อนข้างจะเยอะประมาณ สี่พัน แล้วก็ตัว เก้าจุด เอส เนี่ยจะเป็นชุดเกียร์ของ Sram เอส เอ็กซ์ จะเป็น Eagle สิบสอง Speed นะครับ ตัวนั้นจะอยู่ สองหมื่นสี่พัน กว่าบาท สี่พันสองร้อย ก็โปรโมชั่นเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาแกะตัวนี้จะเป็นสีเขียวซิเลเต้เลย ใครสายเขียว ใครสายอิตาลีเนี่ย ต้องชอบแน่นอน เพราะว่าตัวนี้สีสวยมาก ตอนนี้เราจะมาแกะเนี่ยฮะ เป็นตัว Magma เก้าจุดหนึ่ง ครับ ชุดเกียร์ อ๋อ นี่เป็น Deore นะ โทษที เป็น Deore สองคูณเก้า นะครับ ในบิลมันมันเขียนมาเป็น สามคูณเก้า ต้องโทษที เป็น Deore mix ด้วยนะ เป็นระบบ เป็นชุดเกียร์ผสมนะครับ เพราะว่าอาจจะมีเรื่องจาน เดี๋ยวเราแกะออกมาดู ก็เป็น สองคูณเก้า ระบบเป็นระบบ boost นะครับ ตัวนี้ก็ได้โช้คเป็น เอส อาร์ SUNTOUR นี่ดูสีนะครับ น้าจะยกไหวไหมเนี่ย กล่องละนะ ลองยื่นมือดูซิให้เขาดูว่ากล่องยาวขนาดไหน ลองดูซิครับ โอ้ สุดมือนะครับ กล่องยาวน่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่า น้าสูงเท่าไหร่
แปดสิบ ร้อยแปดสิบกล่อง
น่าจะ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่านะ ผมว่า
วัด
วัดนะวัด
เมตรอยู่แล้วนะ
บางคนก็จะได้มีคำถามชอบถามแปลกๆ ผมก็ ต้องทำไปตอบแปลกๆไว้ก่อน
ต้องตอบแปลก
กล่องเนี่ย อ่ะ อันนี้กล่อง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะฮะ เดี๋ยวดูความสูง กล่องสูง แปดสิบสอง นะครับ แล้วก็กว้าง เราจะได้วัดไว้เลย กล่อง
ๆยี่สิบ
ก็ประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับ น้ำหนักเนี่ย มันมี gross weight ไหมตัวนี้ ตัวนี้ผลิตที่แคนโบเดียนะครับ กัมพูชา มีมีบอกเลยว่าทำที่ไหน กล่องเนี่ยเป็น ล้อ ยี่สิบเก้า นิ้วนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาไล่แกะดู ตรงนี้ก็จะเป็นเบาะที่แถมมาให้ในชุดของเสือภูเขาคอมพีท <laughs> หนักมาก ลองยกอ่ะหนึ่งสองสามโอ้โห
มันไม่ใช่หนักมันติดกอง
ติดอือหือน่ะมาครับ นี่แหละมาแล้วก็จะมีมีกล่อง อาจจะเป็นพวกนั้นก็อาจจะเป็นพวกอุปกรณ์นะฮะ ไม่รู้ว่าแถมบันไดมาด้วยเปล่า ลองแกะจากกล่องเล็กก่อนนี่ กล่องค่อนข้างจะใหญ่มาก เอาไปเก็บข้างนอกก่อน ตอนนี้เรามีไซส์สิบห้านะครับ สิบห้าเนี่ยมันจะเรียกว่าสามแปด แล้วก็ เอ่อสี่ไซส์สิบเจ็ดก็คือจะเป็นสี่สิบสาม แล้วก็ไซส์สี่สิบแปดก็จะเป็นสิบเก้านะครับ มีทั้งหมดตอนนี้เขามามีสามไซส์
แถมบันไดมาด้วย
อย่างเราส่งแตกต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะเป็นสีดำเขียวซิเลเต้ แต่ตัวนี้จะเป็นสีเขียวซิเลเต้ทั้งคันนะครับ
แถมบันไดแถมตะกร้อ
มีป่ะมีบันไดเหรอ
อ่า
บันไดตะกร้อด้วย
เออ
ทำไมแถมเป็นตะกร้ออ่ะ
นี่
โอ้โห เหรอ โอเค เห็นละ อ่า โอเค เดี๋ยวเราใส่บันไดให้ลูกค้าเขา แต่ตะกร้อยังไม่ต้องใส่ก็ได้มั้ง ภูเขาอะ เดี๋ยวเรามาไล่แกะนะครับ
แนะนำว่าถ้าไม่อยากตายก็อย่าใส่
เรามารีวิวตัว Bianchi Magma เก้าจุดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราไล่ประกอบ เดี๋ยวรอไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กัน ตัวนี้ระบบล้อหน้าเนี่ย เป็นระบบ อ้าว แกนปลดนี่ไม่ใช่บูทนะฮะ
แกนปลด
โทษทีนะครับ ในกล่องมันเขียนว่าบูท แต่ตัวจริงเนี่ยเป็นแกนเก้ามิลทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดู accessory กัน ไล่เก็บช้าๆ ตัวนี้ราคาตอนนี้เขาโปรโมชั่นอยู่เหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ จาก หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นี่สีเขียวเซเลเต้ก็เป็นสีเงาเงานะครับ ตัวนี้ไม่ได้เป็นสีด้านเหมือนกับตัวคาร์บอน แต่คาร์บอนเขาจะมีให้เลือกทั้งเงาทั้งด้าน นี่ฮะ แม็กมาเขาจะมี Spec เลย เป็นเดลเล่ผสม เดี๋ยวผมอยากดูโช้คเขาเห็นเขาบอกว่าเป็นโช้ค SR SUNTOUR นะครับ น่าจะสวยดีนั่นอย่างนี้ก็ขึ้นแท่นดีกว่านะ
อือฮึ
นะ
ได้
เอาขึ้นแท่นก่อนไม่ดีเหรอ
ได้
เนี่ยเรากลับด้านกลับด้านก่อน
กลับทำไม
ไม่มันต้อง มันตอนนี้มันกลับหัวอยู่ไง โอ้เขาหมุน หมุนซะรอบเลย อ่ะ โอเค อ่ะ หมุนซะรอบเลยเนี่ย โอเค ไหวไหม อ่ะ ยกกัน
เปิดท่าน
โอเค ไหวนะ อุ๊บ หนักมาก ขึ้นแท่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ดูกันง่ายๆ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะแป๊บนึง ตอนนี้เรายังไม่มีตัวจับโทรศัพท์ ก็เลย นะฮะ แป๊บหนึ่งนะดูก่อน
หิวยัง กหมุนเนี่ย
ล้อเดี๋ยวมาดู Spec ของยาง ยางก็เป็นตัว Kenda นะครับ ยี่สิบเก้า สองจุดสอง ด้วย ไซส์ค่อนข้างใหญ่ๆ เป็นรุ่น booster มาดูดอกยางกันครับ สวยไหม ดอกยาง เป็นเม็ดๆนะครับ เป็นมัดเล็กๆ เป็นมัดแบบไว้ลุยสำหรับโคลน ทางเรียบก็อาจจะได้บ้าง
ตัวนี้สกุยดี
แต่ก็ดีนะ แล้วก็ใครอยากทำสาย touring นะฮะ ทำได้นะครับ มีจุดยึดมาให้ด้วย สามารถยึดตะแกรงหลังบังโคลนได้เนี่ยฮะ ก็มีจุดยึดให้ครบเลย สามารถทำตัว rack ใครจะเป็นสายลุย ได้หมด เดี๋ยวเรามาดูชุดเกียร์กันต่อนะครับ ตัวนี้เป็น เก้า เอส หรือ เก้าจุดหนึ่ง อ่ะนะ
คุณบอกเก้าจุดหนึ่ง
เก้าจุดหนึ่ง เหรอ โอ้ ได้ Deore ด้วยนะ ตอนแรกคิดว่าเป็น Accelera อ๋อ เป็นรุ่นผสมจริงๆด้วย เพราะขาจานไม่ใช่ Deore แล้วก็สับจานเป็น Alivio นะฮะ ดูสับจานนะฮะ ล้ำมาก ทรงนี่แบบ หืม อะไรกับของเขาเนี่ย เป็นสับจานแบบ ตัวแคมป์เป็นรุ่นใหม่ละ แคมป์เขาจะแบบเป็นรุ่นสำหรับพวก พวกรถพวกเนี้ย เป็นรถพวกยี่สิบเก้านิ้ว เพราะวันก่อนที่เรา วันนั้นเราจะประกอบรถอะไรวะ สับจานก็เป็นแบบนี้นะนะนะแมว วันนั้นรถ อ๋อ ใจแอน
ใจแอน
ใจแอนตัว เอ็กซ์ ที ซี Advance นะ แคมป์เขาจะเป็นโพสต์ยึดแบบเนี้ย แล้วก็ อย่าง อย่างนู่น คันนู้น ใจแอน ตัว ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ยึด ตัวยึดสับจานเขาก็ทำแบบใหม่ เป็นทรงแบบเมื่อกี้ ทรงแบบนี้ ตอนมาก็คือถ้าจะใช้สับจานเดี๋ยวนี้ก็ระบบแคมป์ก็ ไม่มีแล้ว รุ่นใหม่เขาจะใช้เป็นหู หูเลย หูแบบนี้ ก็ใคร ใครหาอุปกรณ์เรื่องของการสร้างจุดยึดก็ต้องพยายามเวลาสั่งของดูดีๆนะครับ เพราะรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้ เขาไม่ได้ใช้เป็นระบบแคมป์แล้ว เดี๋ยวไล่ไล่เก็บไปเรื่อยๆ โอ้โห ดูสีครับ ดูดิ เขาทำเป็นกาไฟอะ เป็นลายลายของมันนะเหมือนกับ เออเป็นสีดำ ทำเป็นคล้ายๆลายกาไฟอะ เล่นโทน โทนดำเทาแล้วก็ดำล้วนตรงเนี้ย แล้วก็จะมีเป็นโลโก้ Bianchi นะครับ สีค่อนข้างจะสวยมาก เดี๋ยวระวังยางนะ มียาง มี ออกไหมติดอยู่ติดขาจาน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ทำเอง
ใช่ใช่ใช่ ใจเย็นนะใจเย็น นานออกมาแล้วออกมาแล้ว ดูยนโฉมเดี๋ยวเรามาดูเต็มเต็ม รถที่เป็นรถ complete เนี่ย ค่อนข้างจะสะดวกกับตัวผู้ซื้อเริ่มต้นนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ย ไม่ต้องคิดมากเลยว่าเราต้องเลือกวัสดุอะไรอะไรเงี้ยเพราะเขาจัดมาทั้งคัน แล้วก็ ผู้ซื้อก็สามารถเลือก แค่ว่าต้องการรุ่นตัวท็อปตัวรองแค่นั้นเอง ก็จะได้ option ที่แบบตามราคาของมันซึ่ง ในรถ complete เนี่ยจะดีตรงที่ว่า ราคาเขา ค่อนข้างจะแบบจบอะฮะคือซื้อมาปุ๊บ ถ้าแบบยังไม่สนใจที่จะอัปเกรดแล้วก็ต้องการปั่นได้เลยอะรถ complete ก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของช่วงราคาให้กับลูกค้าได้ ซึ่งตัวเนี้ยโปรโมชั่นเนี่ย ถ้าไปซื้อใน Shopee เนี่ยสามารถกดชำระผ่อนชำระกับทางร้านได้กับทางระบบ Shopee ได้นะครับก็สามารถ ผ่อนได้ถึงสามเดือนหกเดือนสิบเดือนตามที่ลูกค้ากดเข้าไปในระบบนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับจากร้าน OKK Bike ใครชอบ Bianchi ซึ่งเป็นสายภูเขาเนี่ยทางร้านก็ฝากแนะนำด้วยซึ่งตอนนี้ทางร้านก็จะมี Giant Bianchi ที่เป็นเสือภูเขารถ complete นะครับเราจัดส่งเป็นกล่องให้ต่างจังหวัดสามารถไปประกอบได้นะครับ แล้วเดี๋ยวส่วนเรื่องของของแถมยังไงถ้า ลูกค้าคนไหนสนใจเนี่ยก็สามารถ ต่อรองมาได้เดี๋ยวเราจะอาจจะแถมพวกขากระติกกระติกน้ำอะไรให้ลูกค้าไปเพราะว่าบันไดเขามีแถมมาให้แล้ว ก็ประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยวเราไล่ๆประกอบไปเรื่อยแล้วก็ มาวิมาดูวัสดุในแล้วก็ความคุ้มค่าซึ่งถ้าจะบอกว่าแบบเอ้ยบางแบรนด์เนี่ยเขาราคาถูกกว่าอ่าใช่ก็บางแบรนด์เนี่ยอาจจะมีราคาตั้งแต่หมื่นต้นๆถึงประมาณไม่ถึงหมื่นเนี่ยก็มีเหมือนกัน ก็ตามแต่ลูกค้าเลือกแต่แบรนด์ตัวเนี้ยเป็นแบรนด์ของ Bianchi ทางอิตาลีนะครับ ราคาเนี่ยเขาก็ลงมาสู้ตลาดแล้วตอนนี้ก็ลดจาก หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เนี่ยมันเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ส่วนเอ่อเดี๋ยวผมขอข้อราคาอีกทีว่าลูกค้าที่ซื้อในระบบ Shopee เนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายหรือค่า เปอร์เซ็นต์ต่างๆเนี่ยเท่าไหร่แต่ว่าอาจจะไม่แพงมากเพราะว่า คือบางคนต้องบอกว่าบางคนพร้อมที่จะซื้อเงินสดหรือบางคนก็สามารถที่จะผ่อนชำระได้ก็แล้วแต่ ซึ่งในภาวะอย่างเงี้ยอย่างในช่วงช่วงตรงนี้เป็นช่วงที่แบบเป็นโควิดทุกคนก็ต้องการจะ save เงินนะฮะ ถ้าแบบยังคิดว่าจะออกกำลังกายในหมู่บ้านหรือปั่นในโซนที่แบบมันไม่ค่อยมีคนเนี่ย ผมแนะนำนะสามารถ เป็นเครื่องกีฬาชนิดหนึ่งนะฮะทำให้เราแข็งแรงสุขภาพดีก็แนะนำเลยว่า เฟรมสีสวยสีพิเศษเป็นถ้าในบ้านเราก็สีเขาเรียกว่าเขียวมิ้น แต่ว่า ถ้าเป็นสีทางอิตาลีเขาเรียกเนี่ยคือสีเขียว Green Celeste นะครับ ซึ่ง อตอนสมัยก่อนที่ผมทำกับ บริษัท ที ซี เอ เนี่ย สี Green Celeste เนี่ยมันมีตำนานนะครับคือคือจะเล่าให้ฟังว่า สีมันเกิดจาก พระราชินีองค์หนึ่งซึ่งเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น คล้ายๆเป็นเทพธิดาอะไรเงี้ยเขาก็จะเอาสีตาของทาง ทาง เอ่อของพระราชินีของเขา ซึ่งเป็นสีตาที่ค่อนข้างจะสีเป็นสีฟ้าทะเล แบบสีเขียวซิเลเต้ในทุกวันนี้ก็เลยได้พระราชทาน เอาสีตรงนี้มาเป็นสีของจักรยานซึ่งเป็นสีพิเศษ ให้กับทาง Bianchi ในการที่จะ ให้นำมาเป็นสีของรถจักรยานนะสีก็เลยเป็นเอกลักษณ์ของทาง Bianchi ว่า ถ้าใครจะใช้รถ Bianchi เนี่ยสีก็จะเป็นสีเอกลักษณ์ของเขาก็คือสีเขียวซิเลเต้ ก็เหมือนกันอย่างในบางแบรนด์อย่างโคนาโก้เงี้ยเขาก็จะมีสีเอกลักษณ์ของเขาอย่างเช่นสีแดง ซึ่งเป็นสีชูโรงในการผลิตของเขา ทุกๆแบรนด์ก็จะมีเอกลักษณ์ของในโทนสีของเขานะครับ แต่ว่าเอกลักษณ์ที่ มั่นคงของทาง Bianchi ซึ่ง ทุกวันนี้ อยู่หนึ่งร้อยสามสิบกว่าปีแล้วที่เขาทำจักรยานก็จะมีสีที่คงเอกลักษณ์ก็คือสีเขียวซิเลเต้ในการ ชูโรงของรถจักรยาน ของเขา ซึ่งลูกค้าที่เป็นแฟนพันธุ์แท้หรืออะไรเงี้ยผมว่าก็ต้อง ยอมรับเหมือนกันว่า ในช่วงสมัยก่อนทางการตลาดในเมืองไทยเราเนี่ย Bianchi ก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จในตลาดมาก ได้ทั้งลูกค้าที่เป็นลูกค้าจรกับลูกค้าประจำแล้วก็มีทริปประจำเดือนเนี่ย ทำให้ลูกค้าที่จะ ปั่นจักรยานได้มาพบปะกันแล้วก็ได้ออกทริปในต่างจังหวัดเนี่ยก็เป็นทริปที่ดีมาก ก็ฝากบริษัทหลายๆบริษัทนะฮะถ้าจะทำจักรยานแล้วก็ สามารถที่จะ support ลูกค้าจักรยานเนี่ยเพื่อจะให้ มีกิจกรรมการปั่นเนี่ย ในผู้รักจักรยานนะผมว่าในการปั่นเร็วเนี่ย มันอาจจะมีบ้างแต่ว่า คือถ้าคุณปั่นเร็วจนเป็นลักษณะการแข่งขันผมว่าก็ออกไปปั่นแข่งขันกันอย่างเงี้ย กันดีกว่าไปแยกออกไปเลยคือผมกำลังเสนอว่ามันการปั่นในการที่มาเจอพบปะในคนที่รักจักรยานด้วยกันเนี่ย บางอย่างก็เร็วบ้างบางอย่างก็ก็ปั่นสมานฉันท์เพื่อจะให้ได้พบปะกัน ไปขี่ตามรูทต่างๆไปพบปะการกินข้าวกันเนี่ยมันผมว่าเป็นสถานการณ์ที่ดีนะครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่มันได้สุขภาพซึ่ง ผมมีเพื่อนหลายๆคนอย่างน้ำหนักเนี่ยเป็นร้อยโลเนี่ยทุกวันนี้อยู่แค่เจ็ดสิบแปดสิบเนี่ย มันก็ทำให้สุขภาพแข็งแรงอย่างอีกเพื่อนอีกคนนึงก็ เป็นโรคหัวใจนะอย่างเงี้ยฮะอย่างเงี้ยเนี่ยคนเนี้ยโรคหัวใจบายพาสมาแล้วสาม สามครั้งใช่ไหม เนี่ยฮะทุกวันเนี้ยอายุเท่าไหร่นะบอกบอกลูกค้าหน่อยสิ
หกสิบหก
หกสิบหกนะครับ
กรกฎานี่หกสิบเจ็ด
นะฮะ อ่าจะเข้าหกเจ็ดละทุกวันเนี้ยเนี่ยเป็นหัวลากผมเมื่อเช้า <laughs> รอดมาได้ก็เพราะน้าแมวเนี่ยนะ ลากกลับมาบ้านได้เนี่ยแกเป็นโรคหัวใจอ่ะลากคนไม่เป็นหัวใจแล้วกันเอาดูแล้วกันก็เพราะสุขภาพที่แข็งแรงนะเกิดจากการใช้จักรยาน การใช้จักรยานเนี่ยเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งในทางกีฬานะเพื่อให้ออกกำลังกายมี passion ในการออกกำลังกายก็คือใช้จักรยานเนี่ยแกก็ไม่ได้ใช้รถอะไรดีๆนะก็ใช้คูม่า ตัว ยี่สิบเจ็ดจุดสอง นะ ในการปั่น ยี่สิบเจ็ด จุดอะไรนะ
เจ็ดจุดห้า
ไอ้ เจ็ดจุดห้า นะฮะก็โอเคก็แกก็สามารถที่จะลากผมมาถึงจุดหมายปลายทางได้ก็กลับบ้านได้มาทำงานกันต่อ นี่แหละก็คือกำลังบอกว่า รถจักรยานเนี่ย มันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรา ได้ มาออกกำลังกายกัน แล้วก็ได้พบปะเจอในสิ่งดีๆมีสตอรี่ในการคุยกัน มันก็มีทุกสังคมนะครับแต่ว่าเราแล้วแต่ว่าเราจะเลือกสิ่งอะไรที่มันจะให้เราเกิดผลประโยชน์ต่อเราสุขภาพเรา แล้วก็ มีมีความสุขในชีวิตนะครับ ก็ฝาก ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูรถรอบๆกันแล้วกันนะตัวเดี๋ยวมา present ต่อก็จะเป็น คูม่านะฮะตัวนี้เป็น part ของ เก้าจุดหนึ่งนะเฟรมเป็น
แม็กมาแม็ก
Magma Magma ไม่ใช่คูม่าลืมแล้ว Magma นะครับเป็นเฟรมตัวใหม่ปี
พูม่าตกรุ่นไปแล้ว
สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปีโฉมใหม่เลย สองพันยี่สิบ ตอนนี้ทาง Bianchi ก็ได้โปรโมชั่นมาให้กับทางลูกค้า
เบาะปลดแล้ว
ก็จะเป็นเฟรมขนาด ยี่สิบเก้า นิ้ว ตัว Spec เนี่ยโดยรวมก็จะเป็นชุดเกียร์ของ Shimano นะครับเบรกก็จะเป็น Shimano Non Series นะครับ แล้วก็ เป็นชุดเกียร์ Deore Deore เนี่ยรู้สึกจะดูไปดูมาเหมือนมีแค่ตีนผีนะเนี่ย ฮะ
ใช่
มือเกียร์ก็เป็น Artus Shimano นะครับ แล้วก็ขาจานก็เป็น Shimano Non Series สับจานก็เป็น Alivio นะครับ
เบรกนันซีรีส์
เบรก Non Series แล้วก็ตัวตีนผีเนี่ยรู้สึกจะมีแค่ตัวเดียวคือ Deore ชูโรงมาเนี่ย แล้วก็ระบบนะฮะ DISC BRAKE ก็จะเป็นระบบ central lock นะครับล้อก็จะเป็น Shimano ตัว เอฟ เอช เอ็ม ที สองร้อย บี นะครับ ก็ยังดียังได้ล้อดุม Shimano เป็นล้ออเล็กริมวงขอบล้อมันนะยางก็เป็น
วงอเล็กริมถือว่าดี
Kenda นะครับเป็น Booster ยี่สิบเก้า สองจุดสอง ครับ Spec เดี๋ยวเรามาดูตัวของ โซ่กันก็คือตัว เค เอ็ม ซี นะครับรุ่น รุ่นเป็น super narrow ฮะ เดี๋ยวเรามาดูนับเฟืองก่อน ลืมเอออ๋อเมื่อกี้ Spec คือสองคูณเก้า
สองคูณเก้า
เออใช่สองคูณเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เฟืองก็จะเป็นเก้า speed นะครับ ก็เป็นระบบ DISC BRAKE น้ำมันด้วยนะฮะ แล้วก็โช้คเนี่ย มีรีโมทด้วยนะครับ ใคร ผมว่าคุ้มเลยด้วยราคาขนาดนี้ได้ช็อค รีโมทแบบ ล็อกได้ มีรีโมท เวลาใครปั่นทางเรียบก็สามารถล็อกให้แข็งได้
ไม่ ไม่เคยใช้เลย
อ่าฮะ ไม่เคยใช้ด้วยเหรอ มีเหรอ
โน
แล้วก็สามารถปรับ การ rebound นะครับ จะมี reload เนี่ย อย่างพวกนี้คือการปรับช่วงจังหวะหน่วงของ
โชค
การเข้าโช้คนะครับ ก็โดยหลักแล้วก็ประมาณนี้ เฟรมก็ค่อนข้างจะสวยมาก
บอกมาตรฐาน
สีดี เบาะก็จะเป็นหลังอานเป็นไซส์อะไร สามสิบเอ็ดจุดหก ป่ะ
สามจุดหก ที ซี
ชัวร์ป่ะ หรือ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง
เนี่ยเหรอ ไม่รู้
เหมือน ยี่สิบเจ็ดจุดสอง เลยนะ
สิบนิ้ว
เล็กๆ น่าจะไหนขอดูก่อน น่าจะ ยี่สิบเจ็ด อ่า ยี่สิบเจ็ดจุดสอง
ยี่สิบเจ็ดจุดสอง
ครับยี่สิบเจ็ดจุดสอง อ่ะ ไว้ยาวๆตามขีด ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูบน top tube นี่ฮะเขาจะมีโลโก้เลยคือรุ่น เก้าจุดหนึ่ง อ๋อ ลูกค้าไม่ชอบแกะได้นะครับ เป็นสติ๊กเกอร์ครับ เดี๋ยวขออนุญาต มา เดี๋ยวใส่บันได เดี๋ยวเรามาดูด้านบนบ้างเนี่ย ก็ เวลาเราขี่เราก็จะเห็นแบบนี้ แฮนด์ก็ให้ค่อนข้างมาจะมากว้างนะ บางคนชอบแคบๆ เราก็สามารถที่จะตัด แฮนด์ให้แคบได้นะครับ ให้มัน เท่ากับสรีระของเรา หน้าอกของเรา บางคนขี่กว้างไปเงี้ย เราก็ต้องแนะนำนะครับ บางทีเป็นร้านเราก็แนะนำให้ลูกค้าสามารถลองปั่นดูก่อน ถ้าชอบกว้างก็กว้าง ถ้าไม่ชอบก็เราก็ตัดให้มันสั้นลง เพื่อจะให้เหมาะกับสรีระของเรา อีกตัวหนึ่งจุดเด่นเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ มันก็จะมี ตัวยึดสำหรับทำพวกทัวริงได้ สังเกตได้ก็จะมีจุดยึดมีทั้งด้านใต้ ด้านข้างนะครับ แล้วก็ ตัวด้านหลังเนี่ยสามารถติดเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นตัวตะแกรงสำหรับทำทัวริงได้ แล้วก็มีตัวยึดขากระติกมาให้สองจุดนะครับ ประมาณนี้ เฟรมก็ซ่อนสายด้วย
มีบริแพค
เป็นอลูมิเนียมซ่อนสาย ใช่ ก็จะมีเฉพาะรุ่นนี้จะมีสับจานที่แปลกมาก ประมาณนี้ ก็ใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทางร้าน OKK Bike นะครับ มี ไลน์ ไอ ดี ก็เหมือนกันครับ ก็คือ OKK BIKE นะครับ เป็น ไลน์ ไอ ดี แล้วส่วนเบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สอง หก สี่ สี่ เจ็ด ศูนย์ นะครับ ใครสนใจก็ฝากติดตามทางเพจร้านด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ สามารถเข้าไปดูใน YouTube ได้ด้วยนะครับ จะมี Channel ของตัวเองแต่ว่าอาจจะเป็นชื่อ Kate and Kirs นะครับ
แวะเข้ามาเช็คอินกินกาแฟได้นะครับ
ตอนนี้ เข้ามากินกาแฟได้กาแฟฟรีนะอร่อยนะตอนนี้เรามีเม็ดกาแฟของทางเชียงรายก็จะเป็นเทพเสด็จนะครับ ใครเคยชิมกาแฟเทพเสด็จก็สามารถมากินเป็นอเมริกาโน่
โอ้โหแวะเข้ามาเช็คอินกินกาแฟ
แต่แต่แต่เอสเปรสโซ่เราไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่มีนมให้กิน ใครมีก็พกนมมาเองนะ
นมซื้อมาเอง
นมซื้อมาเอง
<laughs>
<laughs> มีแต่กาแฟดำฮะ ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะกินกาแฟดำ ก็แค่นี้นะครับ ก็ฝากติดตามร้านนะครับ ตัวนี้ก็ ที่กล่าวไว้ก็คือจะมีสองรุ่นนะครับ มี เก้าจุดหนึ่ง กับ เก้าจุด เอส เก้าจุด เอส จะได้เป็นชุดเกียร์ SRAM โช้คก็จะเป็นตัวโช้ค RockShox นะครับ ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวสามารถติดตามรูปสวยๆใน ทาง Facebook ได้อีกทีนึงนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามชม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ